โรงเรียนอนุบาลอุทิศศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ 429 หมู่ 11 ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2568 โดยนายวัชระอินอ่อน ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาววศินีอินอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางละเมียดอินอ่อน ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการ นางอนงอินอ่อน ผู้ช่วยผู้จัดการ นายธรณิตภักดี ผู้ช่วยผู้อำนวยการ คณะครูผู้สอนจำนวน 19 คน ประกอบด้วย ครูประจำชั้นอนุบาลจำนวน 6 คน ครูประจำชั้นประถมศึกษาจำนวน 13 คน ที่คอยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนทั้งหมด 522 คน ปรัชญาโรงเรียน เตรียมความพร้อม น้อมนำคุณธรรม สีประจำโรงเรียน ม่วงเข้ม ม่วงอ่อน และมีวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐาน อ่านออก เขียนได้ มีใจใฝ่รู้ นำหลักสูตรสู่มาตรฐาน บริหารสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน สัญลักษณ์ของโรงเรียน เฟื่องฟ้า ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นเฟื่องฟ้า เราจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรามุ่งมั่นพัฒนาเด็กไทยให้เป็นต้นกล้าพันธุ์ดี ที่นี่เราเชื่อว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัย ควรเริ่มจากการเข้าใจธรรมชาติของเด็กแต่ละคน พร้อมจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมกับช่วงวัย ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรง อารมณ์แจ่มใส รู้จักวินัยเชิงบวก มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา และมีทักษะชีวิต และในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีคือเครื่องมือแห่งอนาคต โรงเรียนอนุบาลอุทิศศึกษา พร้อมเสริมทักษะสำคัญ คิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการรู้เท่าทันดิจิทัล การเรียนรู้จึงไม่จำกัดแค่ในห้องเรียนอีกต่อไป แต่เป็นการเติบโตรอบด้านที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของโรงเรียน ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นสิ่งแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริง มีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน คือหัวใจสำคัญ พร้อมระบบประเมินผลพัฒนาการเด็กที่แม่นยำและได้มาตรฐาน และจากความทุ่มเททั้งหมด โรงเรียนได้สร้างความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองพร้อมรางวัลอันทรงเกียรติหลากหลาย อาทิ ได้รับการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย รางวัลการคัดเลือกเป็นผู้บริหารโรงเรียนดีเด่น รางวัลโอเปกอวอร์ด วัฒนธรรมและปัญญา รากฐานการศึกษาที่ยั่งยืน รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความสำเร็จเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร เด็ก และผู้ปกครอง มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อปั้นต้นกล้าที่มีคุณภาพ ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคม โรงเรียนอนุบาลอุทิศศึกษา อบอุ่น ปลอดภัย พร้อมสร้างรากฐานชีวิต ให้กับบุตรหลานของคุณ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักและความเข้าใจ เราปลูกฝังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่มั่นคง ยั่งยืน และงดงาม